I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะกับเกม Tokyo Seven Sisters ป้าหลอยรอสาวสุดน่ารักกันอีกเช่นเคยนะผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมน่ารักน่ารักแล้วก็มีเพลงเพราะๆให้เลือกเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผมโอเค ตอนนี้ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับผม มาเริ่มมาต้องนี่เลยครับโอ้ย อันแรกครับผม นี่เลยกิจกรรมใหม่ของช่วงนี้นะ Try the new number ครับผมเข้าร่วมเพื่อรับการ์ดมุซึบิระดับ G นั่นเองครับผม นี่เลยครับ เล่นเพลงแล้วก็รับไม้เท้าครับผม ไม้เท้านี่ก็คือโทเค็นสินะอ๋อแล้วก็เอาโทเค็นนี่ไปแลกรางวัล <laughs> รายละเอียดของรางวัลครับผม ไหนดูซิเงื่อนไขการรับการ์ดมุซึบินะครับอ่าแสวงหาความสุดยอด <laughs> แต้มอีเวนต์หนึ่งหมื่นนะครับรับไปเลยหนึ่งใบนั่นเอง แล้วก็ถ้าอันดับแต้มอีเวนต์นับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยครับผมรับไปเลยอีกหนึ่งใบครับผม โอ้โห อันดับเพลง อันดับที่หนึ่งถึงห้าสิบก็รับไปอีกหนึ่งใบ <laughs> ไหนดูกิจกรรมต่อไปสิ โอ้ มีเนื้อเรื่องใหม่ด้วยครับผม เนื้อเรื่องใหม่ของมุซึบินะครับ episode ที่ สองจุดห้า นะครับ โอ้ มาแล้วเหรอ สวัสดีครับผม โอ้โห นักธุรกิจเพียบ เอาละทำการตามหาไอดอลกันเถอะ โอ้โห ไม่มี นี่แหละ จิ้มนักเรียนเลย อ่า เรียบร้อยครับ เคลียร์ด่าน โอเค ตอนนี้ก็ความคืบหน้าก็ดำเนินไปด้วยได้ดีนะครับอ่า โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ปั๊บนะชี้หน้าเด็กนักเรียนผู้ชาย คนนั้นตัวสูงจังเลย ใช่ไอดอลหรือเปล่า ไม่ใช่นะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เจอไอดอลเลยสักคนครับผม อ่า ขอการ์ดสักใบหน่อยสิ จะเอาไปต่อสู้ โอ้โห เคลียร์กันแบบลูอุ้ยอุ้ยอ่า เฮ้ย เจอแล้ว ตีเน่ <laughs> คนที่เป็นมีแววเป็นไอดอลนะครับ อ่า ตอนจบ อุ้ย ตอนจบเหรอ มาแล้วมาแล้ว โมโมกะจังไม่มาเลยค่ะ แต่ทั้งที่วันนี้เป็นวันถ่ายทอดสด หลังจากที่ห่างหายไปนานแท้ๆทำไมต้องเสียงเหน่อคราวก่อนจำได้ว่าส่งกำหนดการให้พร้อมกับของฝากแล้วนะ นี่แหละครับ Ahtee PaPaNG นับชื่อของเรานั่นเอง เราเป็นผู้จัดการฝึกหัดช่วยไม่ได้นะ ก็ฝืนไปบังคับคนที่ไม่อยากมาทำนี่นา โอเค ข้าม skip เนื้อเรื่องครับผม นี่เลยครับแม่ต้องจัดการไอดอลคนนี้นั่นเองครับผม โอ้โห อุ้มตุ๊กตาแพนด้าเลยนะ จัด unit หน่อยสิ อ่า โอ้โห เฮ้ย ไม่ต้องสอน นี่ก็คือการจัด unit นะครับ หรือว่าจัดทีมต่อสู้นั่นเอง โอเคครับ และนี่ก็คือทีมที่เราจัดมาเรียบร้อยนะครับ มีค่าพลังโจมตี หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็มี เอช พี รวมกันที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ มา battle กับเซริสวะโมโมกะนะครับผม โอเค สาวน้อยหิมะ <laughs> โชว์สะดือครับผม leader โอ้โห มาเจอกันหน่อยสิ โอ้โห ทีมนั้น แต่ละคนท่าทางจะเก่งนะครับ โอเค มา อ่า Sister Group สาวน้อยนักกีฬา Sister Group A โอ้โห เอาละครับ skill สอง มารวมตัวกันต่อสู้ โจมตี สงสัยจะตายแล้วล่ะ เลือดแค่ ห้าพัน ครับผม นี่เพิ่ม attack ให้กรุ๊ปอืม เรียบร้อยพั่วตายหน้า <laughs> หน้าหงายครับผม โอ้โห แล้วก็ต่อเลยแล้วกัน แม่โอ้โห ความนิยมพุ่ง เซริสวะโมโบกะ เข้าเป็นสมาชิกนานะสตูดิโออย่างเป็นทางการนี่เลยครับ โอ้โห ได้ไอไอดอลมาเพิ่มอีกคนนึง สาวผมเขียวท่าทางน่ากินเหลือเกิน สำเร็จแล้วนะโมโมกะจัง จากนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะ เออรู้สึกว่าจะมีคนชื่นชอบไอดอลคนใหม่นะวิใครวะโคตรสวย <laughs> โอเคแหม่หื่นกามเหลือเกิน นี่ก็คือมูสบิจังนับที่เป็นกิจกรรมอยู่ช่วงนี้นั่นเองครับผมอ่าถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะตอนนี้ก็อุ๊ย มีด่านใหม่ขึ้นมาครับผม อ่าโอ้โหเอ้ย ปลดล็อกเพลงใหม่ด้วยเออโอ้โห เป็นเพลงที่คู่แฝดนี่เขาร้องด้วยกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่นานะสตูดิโอของเรานั่นเองครับผม ตอนนี้ก็จะทำการอัพไอดอลให้ดูกันนะมาเปลี่ยนรูปลักษณ์กันหน่อย ที่หน้าจอนี้เมื่อเลือกไอดอลรูปเดียวกันนะมาฝึกพิเศษ ก็จะเป็นการพัฒนาไอดอลขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอ่าไหนดูซิอ่าอุ้ยคนนี้การ์ดระดับ B ครับผม คนนี้น่ารักหรือเปล่า ชื่ออะไรเอ่ย นิชิโซโนะโฮโนกะ ชุดนักเรียนฤดูร้อนนะ เอาละหาการ์ดที่เหมือนกัน ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ อ่าโอ้โห <laughs> ผลของการฝึกจะได้ไอดอลคนใหม่ เอาละเริ่มฝึกกันเลย นี่แหละครับ ตกลงฝึกพิเศษ ฝึกสำเร็จหรือไม่ เรียบร้อย complete ครับผม โอ้โห special lesson นี่แวบ เฮ้ย <laughs> ได้กลิ่นดอกไม้มาจากตัวเลย คุณผู้ดูแลก็ลองดมดูสิคะ โอ้โห เป็นเด็กสาวที่ดอกไม้ฟุ้งฟิงนะ ไหนเราลองเอาไอดอลมาฝึกกันอีกคนดีกว่าครับผม เราจะเอามา เฮ้ย สาวผมสั้น ปริงใส่เข้าไป แล้วก็ ปริงใส่เข้าไป เฮ้ย ไอดอลคนนี้ยังไม่เคยได้ครับผม เอาละ เริ่มการฝึกพิเศษกันเลย นี่แหละ สาว อืม กระโปรงสั้น นมเล็ก <laughs> นี่ โอ้โห ชุดแบบว่าผ้ากันเปื้อน <laughs> พวกผู้ชายนี่แปลกจังที่ดีใจกับชุดแบบนี้ แต่มันก็น่ารักดีนะ นี่ ก็น่ารักจริงๆนั่นแหละน้องสาว โอเค โหมดต่อไปที่เราจะมาทำการแนะนำนั่นก็คือการต่อสู้ครับผม Battle Stage เราต้องทำการสะสมชิ้นส่วนครับ นี่เลยเซตเบสของน้องสาวน่ารัก Battle ครับผม เอาละไม่ต้องสอน โอเค นี่แหละครับ จัดเซตเรียบร้อย มา โอ้โห นี่เลย สาวน้อยอะไรไม่รู้ <laughs> Leader สาวน้อยคนนี้น่ารักมาก เอาละทำการต่อสู้ครับผม อ่า Attack Bonus Sister Group สาวน้อยนักกีฬา ทีโอนักร้อง Golden Combo ไฮทีน เทพีฤดูร้อน Sister Group A สาวงามธรรมชาติ สาวผมสั้น สาวปริศนา นี่ครับสาวปริศนาที่เราจะทำการต่อสู้อุ้ยเลือดสามหมื่นเลยเหรออุ้ยโดนแล้วครับเอาละโจมตีช็อกโกแลตกับความเซ็กซี่โจมตีไปสินั่นแหละการ์ดหัวหน้า โอเคเพิ่ม attack ฟาดเข้าไปโอ้โหเลือดเท่ากันแล้ว <laughs> ทำไมฟาดแรงขนาดนี้อ่าสาวน้อยแว่นตีเบาครับกรุ๊ปนี้กรุ๊ปนี้ไม่ค่อยเก่งจิตวิญญาณไอดอลที่ลื่นไหลไหลลื่นอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน <laughs> โอเคเพิ่ม attack ฟาดเข้าไป เจ็ดพัน โอ้โหตอนนี้เลือดกำลังสูสีอุ้ยโอ้น่ารักมากครับผมเฮ้ยอะไรวะ skill อะไรลดลงไม่รู้อือหือฟาดเข้ามาเลือดเหลือ สี่พัน ครับผม เอาละได้เวลาการตายของแกแล้ว โอเคโจมตีเลยเพื่อนเด็กแห่งสายลม เอช พี ลดลง ฟาดเข้าไปนี่แหละหัวหน้า skill เพิ่ม Attack ฟาดเป็นหมื่น เรียบร้อย <laughs> สุดยอดนี่แหละครับแน่ได้หมวกเพิ่มมาแล้วครับผม set mate เฮ้ยได้ friend point ด้วยเหรอ โอ้โหใช้ได้จริงไอฮาระมิอุค่า แหม่โอ้โหคนนี้ทำไมนมโตจัง <laughs> และนี่ก็คือช่วงที่ลุ้นที่สุดของตอนนี้นั่นก็คือการเปิดการ์ดกาชาปองนั่นเองครับผมกิจกรรมก็คือการเปิดลุ้นรับโคนี่ชุดวอร์มนะครับแล้วก็การ์ดระดับ G นั่นเองนี่ก็คือการ์ดที่ทุกคนอยากได้มิวาโกะระดับ G นั่นเองโอ้โห นี่เลยครับแม่มิวาโกะเตรียมรับการสอนอันเข้มงวด เพิ่ม Attack ให้ตัวเองแล้วก็พัฒนาไปเป็นมิวาโกะผลลัพธ์ของการเรียนครับการระดับ จี เอส นั่นเองโอ้โหระดับ Go แล้วก็ยังมี S ตามหลังนะตอนนี้ก็ทำการหมุนกาชาปองฟรีนั่นเองครับผมหมุนยังไงเอ่ยจำไม่ได้แล้วนี่เลยครับหมุนฟรีวันละหนึ่งครั้ง โอเค นานะสตูดิโอสเกล ปรืบนี่โอ้โหการ์ดห่วยแตก <laughs> โอ้ไม่อยากได้และนี่ก็คือการ์ดที่เรากำลังตามหานะมิวาโกะระดับ G หมุน สิบเอ็ด ครั้งการันตีการได้การระดับ G หนึ่งใบนั่นเองกิจกรรมตอนนี้ก็คือลุ้นรับไทย Energy นะเมื่อเปิดกาชาปองเปิดแบบ สิบเอ็ด ครั้งรับไปเลย เซเว่น Point นั่นเองครับผมเอ้ยอยากได้แล้วตอนนี้โอเคหมุน สิบเอ็ด ครั้งแหมตื่นเต้นครับผมขอการระดับ G เยอะๆนะครับมาหมุนเลยครับ <laughs> คราวนี้แหละลุ้นกันรัวๆโอ้โหใบแรกอื้อหือ silver สาวน้อยปิกนิกโอ้โหสาวน้อยมาขอโทษ <laughs> ปิงสาวน้อยแบบว่าเป่าลูกโป่งเอ้ยใช่เป่าหมาฝรั่ง อะไรวะเนี่ยไอเด็กโลลิเฮ้ยชึบโอ้โหการ์ดระดับ G มันหายไปไหนหมด โอ้โหคนนี้แจ่มมาก <laughs> เรียบร้อยคนนี้มีแล้วไม่เอาเฮ้ยชึบอือหือคนนี้ไม่อยากได้จริงเฮ้ย มันจะได้การ์ดระดับ G ใบสุดท้ายเลยเหรอ <laughs> ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้เฮ้ยมาแล้วครับ นี่โอ้โห นี่ได้จริงด้วยโอ้โหสุดยอดนี่เลยครับการ์ดใหม่นั่นเองมิวาโกะเตรียมรับการสอนอันเข้มงวดครับผมโอเคครับสำหรับจุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเล่น live stage นั่นเองหรือว่าเล่นดนตรีนะครับนี่เลยสำหรับช่วงนี้ก็มีกิจกรรมที่อันนี้เลยนั่นเองครับผมอ่าเล่นดนตรีแล้วก็ได้รับไม้เท้านะครับไหนดูสินี่เลย Try the new number ครับผมครั้งที่ห้าสินะอ่านี่ก็คือเพลงที่เป็น โอ้โหใจเย็นใจเย็นเพลงมันดังมาก <laughs> โอเคครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นอีเวนท์ที่เป็นเพลงที่มีกิจกรรมอยู่นะครับการเล่นครั้งนี้ก็จะทำให้ได้รับโทเค็นนะครับสำหรับไปเล่นเพลงตรงนี้นั่นเองครับผมเป็นเพลงที่กำลังจัดกิจกรรมอยู่สินะฮาจิมะริ อะไรวะอ่านไม่ออก <laughs> เฮ้ย โอ้เพลงนี้เพราะนะครับเล่นกันเลยโอ้โหมีการใช้ ที พี นะครับใช้กี่เท่าดีเอ่ย สามเท่าไปเลย ยิ่งใช้มากก็ได้ยิ่งโทเค็นมากนะปราบนี่จะได้การสุ่มแบบไหนเอ่ย ปุ๊บเฮ้ยอะไรวะ ไม่รู้แล้วทีนี้ <laughs> เมื่อกี้เราสุ่มได้แบบไหนก็ไม่รู้ครับผมโอเคเริ่มมาแล้วครับปรับปรับนี่เป็นเพลงที่เพราะเหลือเกินอ่าเริ่มมาก็พลาดแล้ว <laughs> โอ้โหอุ้ยทำไมมันชอบปล่อยพร้อมกันวะ ใจเย็นสิแหมต้องมีสติครับ ปึ๊บโอ้โหเพลงเพราะจริงๆ เอาละถ้ามาแบบนี้ไม่เท่าไรหรอกพี่ไม่คณามืออยู่แล้วเออ ฟังเพลงไปเพลินๆนะครับตอนนี้ โอ้โหเป็นเพลงญี่ปุ่นที่ รู้สึกว่าฟังแล้วแบบลื่นหูมากครับผม เออนิกินิโตนิคิมาโคมาอิคิอิคิไม่ใช่ <laughs> ทะลึ่งแล้ว เฮ้ยใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมอ่าปุ๊บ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 เฮ้ยใกล้แล้ว เรียบร้อย Sister Time อ่าตอนนี้ก็น่าจะอ้าวปะโถ Sister Sister Time ของผมหายว่าไปกับตาโอเคปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยเอ้ยโอ้โหพลาด มาใกล้จะจบแล้วสินะจังหวะแบบนี้เฮ้ยอ้ายโอ้โห map เรียบร้อย จบสมบูรณ์ perfect ตอนจบพอดี <laughs> โอ้โหแม่โอ้โหมิดโคตรเยอะ
うん、これなら文句なしかしら。
สิบหกเลยเหรออืมแบบนี้ก็ไม่มีอะไรจะบ่นแล้วล่ะ ขอบใจมากที่ไม่บ่นฉันโอเคอย่างน้อยก็ยังได้เป็นระดับ S นะครับเฮ้ยโทเค็นสามารถใช้ได้หรือยังเฮ้ยได้แล้วครับผม เอาละเป็นเพลงกิจกรรมด้วยเหรอโอเคก็เลือกเพื่อนอันนี้เลยมีสามคน มา
失敗だけはしたくないから。
โอ้โหเป็นเพลงที่เป็นกิจกรรมนะไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรจากเพลงนี้นะ โอ้โหตื่นเต้นมากสตาร์ทปรึ๊บมา เงียบ คราวนี้เป็นเพลงที่ต้องใช้สมาธิมากๆ เฮ้ยแต่ว่าเพลงมันเพราะนะ
歌うのは嫌なんだけど仕方ないですね。
จังหวะโอ้โหโอ้โหจังหวะมันล็อกมากปึ๊บปั๊บ ซ้ายขวา เฮ้ยตอนนี้ยังไม่พลาดเลยสักตัว เฮ้ยพลาดแล้วเหรอหรือยังไม่พลาดวะลองแรปเหรอจ๊ะอะโจอะโจ <laughs> ปึ๊บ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 อืมเอาพลาดไปแล้ว เฮ้ยเพิ่ง
チャンスは逃がさないよ。
เอาละครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันมาแบบเร็วนะครับสำหรับเพลงนี้ ท่อนฮุกหรือเปล่า อ่า ชื่ออะไรไม่รู้นะคนนี้แต่ว่าเราอยากได้การ์ดคนนี้ครับผมคนนี้มันน่ารักใส่แว่นแล้วแบบโอ้โหดูแบบอยากได้เป็นเจ้าของ ปึ๊บโอเคปรับปรับมาเลยจังหวะแบบนี้ไม่ขนามือผมอยู่แล้วปึ๊บปึ๊บเงียบเงียบเงียบโอ้โหมันมาคู่กันเยอะมากเพลงนี้
はい、行きますよ。
ดูไว้นะครับสำหรับใครที่จะมาเล่น เพลงนี้มันโอ้โหยังจะพลาดอีก มัวแต่พูดมากไงโคตรล็อกตอนนี้ เสียงกีตาร์โซโล่อย่างเมามัน โอ้ยเอาแล้วครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเออจะจะจะอ๋อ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 พลาดรัวๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายหรอก โอเคปั๊บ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 ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห จบอย่างสวยงามแหมสวยงามตรงไหน <laughs> จบแบบไม่ทันรู้ตัวนะครับโอ้โหเคลียร์ครับผมระดับ S เยี่ยมแล้วก็นี่เลยแต้มอีเวนต์นะครับโอ้ยถ้าเราครบเมื่อไหร่ก็สามารถไปแลกการ์ดได้นั่นเองครับผมโอเคครับก็สำหรับเกม Tokyo Seven Sisters นะครับก็เป็นเกมที่มีกิจกรรมค่อนข้างจะบ่อยนะครับก็เป็นเกมที่สามารถเล่นได้เพลินๆนะครับแล้วก็มีเพลงที่เพราะๆนะครับเล่นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนั่นเองครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวผจญภัยนะครับแล้วก็ชอบการสะสมการ์ดที่มีให้เลือกเล่นหลากหลายนะครับก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองครับผมทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับในตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ จุ๊บๆ